ช่วงอยู่ดีมีสุข สนับสนุนโดย ทอรวงข้าวกุ้งหลวงไคโตซาน วันนี้ช่วงอยู่ดีมีสุข พาท่านผู้ชมเดินทางมายังภาคตะวันออก ดินแดนแห่งผลไม้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี ที่นี่ก็เป็นดินแดนแห่งผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนค่ะ ซึ่งทุเรียนเป็นไม้ยืนต้นที่ต้องปลูกไว้นาน สี่ถึงห้า ปี ถึงจะเริ่มต้นเก็บผลผลิตได้ ระหว่างนั้น ชาวสวนก็จำเป็นต้องบำรุง ทั้งปุ๋ยทั้งยา ทุกปี เพื่อรอเก็บเกี่ยว ที่ผ่านมาก็ต้องทนใช้สารเคมี แม้จะรู้ว่าเป็นอันตราย แต่ก็ต้องใช้เพื่อรักษาต้นทุเรียนไว้ แต่ท้ายที่สุดหากดูแลไม่ได้ ก็ต้องทำใจตัดต้นทิ้ง เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากค่ะ
ห้าไร่ผมก็ปลูกไว้ประมาณสักร้อยเจ็ดต้นครับ ตอนนี้ตั้งแต่ใช้สารเคมีมาแล้วเนี่ยหลายปีครับสิบกว่าปีประมาณสิบสี่ปีครับ เหลือประมาณหกสิบกว่าต้นเจ็ดสิบต้นครับ
เอาแล้วมันหายไปไหนพี่ ประมาณสามสิบกว่าต้นนี่มันหายไปไหน
มัน มันตายไปเรื่อยเลยครับ
พอมาใช้ไคโตซานมันต่างกันยังไงพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ต่างกันเยอะครับ ผมทดลองใช้ทุเรียนแปลงใหม่ฮะ ร้อยต้นครับเนี่ยผมปลูกได้สามปีกว่าเนี่ยสามปีห้าเดือนหกเดือนน่ะ สามปีเนี่ยมีลูกแล้วครับ
เพราะคุณวิมลกล้าที่จะปรับเปลี่ยนจากการใช้เคมีมาเป็นอินทรีย์ชีวภาพ ทำให้วันนี้สวนทุเรียนของคุณวิมลเริ่มมีไส้เดือนมาเยือนมากมาย ดินดี ต้นทุเรียนก็สมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ก็ให้ผลผลิตดี ผลผลิตดีก็เปลี่ยนเป็นเงินเข้าสู่กระเป๋าคุณวิมลได้เป็นอย่างดี คุณวิมลกระซิบบอกทีมงานว่า ตอนนี้กำลังลงแปลงทุเรียนใหม่อีกร้อยต้น อีกปีสองปีก็เก็บผลผลิตได้แล้ว ไว้ถึงหน้าทุเรียนเมื่อไหร่ จะแวะลองไปชิมนะคะคุณวิมล ร่วมสร้างครอบครัวอยู่ดีมีสุขโดย ทอรวงข้าวกุ้งหลวงไคโตซาน